ร้อยเท่าไหร่ก็คือ130อ๋ออันนี้103อันนั้น110อันนั้น120รสจัดจัดสมกัน
เอารสใดครับ
ต้มเซ่บ
เปรี้ยวกลางน้ำข้นเนาะ
ครับ
มีคนเอายัง
ย่างครับไอ้
เอาใส่เลย
ว่างเลยครับ
ใส่ในบอล
ปรุงรสเปรี้ยว
ผมจาก1 2 3 4 5 6 7
ปรุงรสเปรี้ยวครับ
ผม
7 7โอ้โหเผ็ดสามหนพี่น้องครับ
ง่ายเปรี้ยวเลยเนาะ
เผ็ดสามหน
เปรี้ยวกลางน้ำข้นเอาเผ็ดปะ
เผ็ดได้
เผ็ดจัดน้ำข้นเปรี้ยวกลาง
เอาเป็นน้ำดีกว่า
ได้ฮะเปรี้ยวเลย
1 2ขอโทษหลายๆด้วยจ้าสั่งไว้จุดลืม
ชิมไหมพี่
เฮ็ดให้เพิ่นซ้ำพี่น้องครับ
ส่วนข้างไหน
บอกผมชิมมาเลย ครับผมเพิ่นว่าไม่ต้องชิมเลยครับผมขอโทษด้วยนะครับผ่านคลิปนี้ด้วย